สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อ ป้ายเล็กไม่ติดเวลาเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุกยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU20 ครับรหัสคัสซี BU20 รหัสเครื่องยนต์ BU 85 แรงม้าครับ รถขับใช้งานปกติครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ช่วงล่างใหญ่ครับ แหนบหน้าหลังเพลาลอย บรรทุกงานหนักได้สบายครับ รถวิ่งทางไกลได้สบายครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลา คันนี้ขายในราคา 85,000 บาท 85,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ